สิ่งที่ต้องถามพี่โจเลยแล้วก็อยากรู้มากๆเลยพี่โจมองตลาดหุ้นไทยนะคะในปี
ครับผม
2564 จะ ไปได้ดีขนาดไหนคะ
เออ มันก็เป็นเรื่องที่ยากนะ ผมลองนึกถึงปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ
ปีที่แล้วเนี่ยปลายปีก็มีนักวิเคราะห์นะครับแม้กระทั่งเซียนหุ้นอย่างผมเนี่ย ก็ถูกสัมภาษณ์นะครับว่าเอ๊ะปี63จะเป็นยังไงนะฮะ
ค่ะ
เราก็ตอบไปนะฮะ ถ้าไปย้อนหลังดูเนี่ยผมคิดว่าผิดกันทุกคน
เพราะว่าตอนนั้นยังไม่ทราบเนาะ
<laughs> ผมก็เลย ใช่ผมก็เลยคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ยากนะเพราะว่า เราพูดวันนี้เนี่ย เรายังไม่ทราบนะฮะว่ามันจะมีเหตุการณ์มีปัจจัยอะไรในอนาคตเนี่ยมากระทบหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
แต่ ถ้าเราตั้งสมมติฐานว่าปีหน้าเนี่ย จะเป็นปีที่ไม่มีอะไรที่มัน แบบร้ายแรงเข้ามากระทบนะฮะ ประเทศเราก็น่าจะฟื้นตัวจากวิกฤตโควิดได้อีกระดับหนึ่งนะครับแน่นอนว่า ผมว่าตลาดหุ้นก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ย ก่อนที่จะมีโควิดเนี่ยดัชนีของเราประมาณ 1,580 จุดนะครับผมคิดว่าเราก็อาจจะไป ใกล้เคียงกับตรงนั้นนะฮะ
ค่ะ อ๋อพี่โจมองปัจจัยอะไรที่จะเป็นสิ่งที่นักลงทุนจะต้องโฟกัสในปีหน้าคะ
ผมอยากจะบอกว่า คือปีนี้มันเป็นปีที่ไม่ปกตินะครับดังนั้นเนี่ย
ค่ะ
ถ้าใครที่เขาเรียกมีความมั่นคงทางด้านอารมณ์หน่อยนะครับเราก็สามารถที่จะ ไปซื้อหุ้นตอนวิกฤตได้นะครับซึ่งณตอนนั้นเนี่ย ตัวไหนอ่ะเราซื้อไปก็กำไรทั้งนั้นเลย ถูกต้องไหมฮะเพราะว่ามันถูกมากนะปาเป้าไปเนี่ยถูกทุกตัวนะครับแต่พอ
ค่ะ
ทุกวันนี้ ราคาหุ้นเหล่านั้นเนี่ยก็ขึ้นมา ระดับหนึ่งนะครับบางตัวก็ใกล้เคียงกับราคาก่อนวิกฤตนะครับ ดังนั้นภาพรวมของปีหน้าเนี่ยผมมองว่า เฮ้ยเราจะอาศัย ความกล้าหรือว่าดวงอะไรที่จะไปซื้อหุ้นตอนที่ราคามันผิดปกติเนี่ยมันไม่มีแล้วนะฮะมันก็จะกลับสู่สภาพปกติ นะฮะที่เราจะต้องทำการบ้าน นะฮะอย่างหนักเลยว่าเอ้ยหุ้นตัวไหนที่มันดีกว่าตัวอื่นๆนะแล้วก็ราคามันสมเหตุสมผลนะครับ
ค่ะ
มันก็จะกลับไปสภาวะปกติเหมือน เนี่ย10 ปีที่ผ่านมาครับยกเว้นปีนี้ครับ
ค่ะนะคะ
ครับ
พี่โจคะหลายคนเนี่ยเขายังมองว่าปีหน้า เรายังอยู่กับโควิดกันอยู่นะคะ
แน่นอนครับ
ปัจจัย ค่ะแล้วตัวเลขการกระจายตัวตอนนี้เนี่ยค่อนข้างสูงในประเทศเราเองนะคะตรงนี้พี่โจให้น้ำหนักกับโควิดมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับ คือผมตั้งข้อสังเกตนะครับว่า ตลาดหุ้นเนี่ย นะครับ ได้ตอบรับ ผลกระทบจากวิกฤตโควิดไปผมคิดว่า แทบจะ 100% แล้ว นะฮะยกเว้นว่ามันระบาดแบบหนักหน่วงมากๆอย่างเงี้ยมันก็อาจจะมีอีกนิดหน่อยนะครับแต่โดยรวมเนี่ยผมคิดว่า เราชาชินแล้ว
<chuckles>
นะฮะ
ค่ะ
โดยเฉพาะนักลงทุนเนี่ยเราชาชินแล้วฮะเราจะเห็นตัวอย่าง จากตลาดต่างประเทศนะ เราดูนะฮะบางประเทศเนี่ยโหอย่างอเมริกาเนี่ยเขาโหระบาดอันดับหนึ่งของโลกนะฮะแต่ปีนี้เนี่ยผลตอบแทนตลาดหุ้นของเขาอ่ะค่อนข้างดีนะฮะบางกลุ่มอย่าง NASDAQ เนี่ยดีมากๆนะฮะแม้กระทั่งยุโรปนะเอเชียบางประเทศก็เหมือนกันนะฮะดังนั้นผมคิดว่าปัจจัยนี้ มันคงจะกวนใจเราน้อยลงมากแล้วนะฮะในปีหน้า
อืมนะคะแต่ว่ามีปัจจัยอื่นๆไหมคะที่พี่โจกำลังจับตาดูอยู่
นะผมก็อยากรู้นะครับผมก็อยากรู้
<laughs> คือ
ผมก็อยากรู้
ค่ะคืออย่างนี้ค่ะพี่โจค่ะหลายคนจิมได้ยินมาเกี่ยวกับว่าอย่างต่างประเทศเองวิกฤตหุ้นเทคโนโลยีคือด้วยความที่เขาปรับตัวขึ้นมาสูงใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ย
ครับ
หลายคนเขาเลยมองว่า ระวังนะจะเกิดวิกฤตฟองสบู่อาจจะแตกเมื่อไหร่ก็ได้ตรงนี้พี่โจมองยังไงบ้างคะ
จริงๆมันผมก็รู้สึกอย่างนั้นนะครับผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะ โดยเฉพาะตลาด NASDAQ เนี่ยเขาขึ้นติดต่อกันมาหลายปีนะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยปีที่แล้วก็ประมาณสัก30กว่า40กว่าเปอร์เซ็นต์ปีนี้ก็เหมือนกันฮะ
ค่ะ
30-40 ซึ่งผมคิดว่าเอ๊ะมันเป็นมูลค่าที่มันยิ่งบางบริษัทเนี่ยอย่างเทสลาอะไรเงี้ยผมดูแล้วโอ้โห มันราคามันขึ้นไปดาวอังคารแล้วนะฮะ
<chuckles> ค่ะ
คือถามว่า ผมคิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดคนเข้าไปซื้อตอนนี้ไอ้ความเสี่ยงกับผลตอบแทนที่ได้เนี่ยผมว่ามันเริ่มไม่คุ้มละนะฮะ
อืม
ก็ต้องระวังนะครับนะ
ค่ะนะคะอุ้ยถ้าพูดถึงเทสลานี่เหมือนหุ้นบ้านเราเลยนะคะเดลต้าอย่างเงี้ยนะคะเดลต้ายังขึ้นไปสูงกว่าเทสลาอีกค่ะพี่โจค่ะ
<laughs> อะไรฮะครับครับครับ
เออนะคะแต่
คือ
อืม
ผมอยากจะบอกนะครับ
ค่ะ
คือหุ้นเหล่านี้ต้องระวังนะครับคือมีเซียนหุ้นท่านหนึ่งนะครับที่ผมเคารพเนี่ยเขาเคยพูดนะครับเขาบอกว่าจริงๆอ่ะ
อืม
เขาไม่ได้ปั่นหุ้นหรอกคุณจิมนะฮะแต่เขาเนี่ย
ค่ะ
ปั่นความโลภในใจเรา
อ๋อ
นะฮะ
อืม
ผมว่ามันก็จริงนะครับถ้าเกิดเราไม่ไป สนใจไม่อะไรเขาเนี่ยผมว่าเราจะไม่เดือดร้อน นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่เราหลงกลเขาเนี่ยความโลภของเราโดนปั่นเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วเราเข้าไปร่วมด้วยเนี่ยอย่างเงี้ยอันตราย
ค่ะ
นะ
อืม
เราดูเราก็รู้นะครับว่ามันเป็นมูลค่าที่มันโอ้โห มันผิดปกตินะครับนะ ถ้าเราไม่ไปยุ่งทุกอย่างมันจบ
อืม
นะแต่ถ้าเราไปยุ่งเมื่อไหร่เนี่ยอันตรายนะครับถึงแม้เราไปยุ่งแล้วเราได้กำไรอันนี้ยิ่งอันตรายครับ
ค่ะ
เพราะมันจะสร้างนิสัยเราเลยนะฮะมันจะรู้สึกว่าโอ้โหเฮ้ยเราเคยกำไรกับมันนะครับแล้วเราจะติดใจ นะผมว่าเรื่องนี้อันตรายนะฮะต้องระวังนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะดังนั้นเนี่ย ขอสูตรที่จะ ทำยังไงให้เราไม่ติดหล่มอะไรแบบนี้หน่อยค่ะพี่โจค่ะถ้าอยากเป็นแบบพี่โจ
คือเราก็ต้องมีหลักยึดอะครับ
ค่ะ
ถูกต้องไหมฮะอย่าง VI อย่างผมเนี่ยผมก็รู้สึกว่าหลักยึดของผมเนี่ย คือ มูลค่าที่คิดออกมาจากพื้นฐานของบริษัท นะครับเราคิดว่า เราซื้อหุ้นเนี่ย เราต้อง เราคาดหวังนะครับ สิ่งที่บริษัทเนี่ย จะสร้างให้เราได้จะตอบแทนให้เราได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเงินปันผล capital gain นะฮะเราคิดว่า เราคิดว่ามันจะออกจากบริษัทนะครับแต่ถ้าเราเป็นนักเก็งกำไรนะครับเราซื้อหุ้นเนี่ยเราคาดหวังว่า เราจะขายได้ในราคาที่สูงกว่าเพราะว่ามีคนอื่นที่ไม่รู้ล่ะนะฉลาดหรือว่าโง่กว่าเราเขามาซื้อต่อจากเรา นะฮะ แนวคิดแต่ผมว่ามันไม่เหมือนกันนะครับดังนั้นอย่าง VI อย่างผมเนี่ยผมจะไม่ยุ่งนะครับในสิ่งที่มันไม่ใช่ เกี่ยวมันไม่เกี่ยวโยงกับพื้นฐานนะฮะสิ่งเหล่านี้ ผมว่ามันจะทำให้เรา คือคนเล่นหุ้นเนี่ยผมว่าต้องมีหลักยึด ถ้าไม่มีหลักยึดไม่มีหลักคิดเนี่ย
ค่ะ
มันเหมือนเราผมว่าลอยคอกลางทะเลนะฮะแล้วเราก็ขึ้นขึ้นลงลงตามกระแสคลื่นนะฮะไม่มีหลักคิดนะ ลมคลื่นจะซัดไปทางไหนก็ไปทางนั้นนะฮะผมว่าอันเนี้ยมันอันตรายนะฮะแต่ถ้า
ค่ะ
เรามีหลักยึดเนี่ยมันเหมือนกับว่าเฮ้ยมันมีเสาหลัก มันมีเสาที่ปักอยู่กลางทะเลแล้วเรายึดอยู่กับตรงนั้นนะฮะเราจะไม่โล้มาไปตามคลื่นนะฮะผมว่าอันนี้ก็สำคัญนะฮะ
ค่ะ เราไม่หลงทางนะคะ
ถูกต้องครับ
พี่โจค่ะหลักยึดของพี่โจเนี่ย1 2 3 4จิมอยากทราบเลยค่ะ1คือพื้นฐานหรืออะไรยังไงคะจากพี่โจ
ก็เป็นหลักเลย
อืม
นะจริงๆมันก็เป็นอย่างเดียวอะครับ คือพื้นฐานเนี่ยมันเป็นอะไรที่
อืม
อย่างที่ผมบอกคุณจิมเมื่อกี้นะครับว่าตลาดหุ้น ปีหน้า คือถ้าถามผมเนี่ยผมบอกผมไม่รู้หรอกนะอย่าว่าแต่ปีหน้าเลยนะพรุ่งนี้ผมยังไม่รู้เลย นะแต่ถ้าคุณจิมถามผมว่าเฮ้ยบริษัทเนี้ยเป็นยังไงบ้างอนาคตจะเป็นยังไงเนี่ยผมพอตอบได้นะฮะเพราะว่าผมมีข้อมูล
อื ม
นะมันมีอะไรที่บอกใบ้ถูกต้องไหมฮะมันมีข้อมูลทั้งหลายทางพื้นฐานนะถ้าเราศึกษาอย่างจริงจังเนี่ยผมคิดว่าเราสามารถที่จะพอที่จะคาดการณ์กำไรของเขาได้นะครับแล้วบริษัท
ค่ะ
ทุกบริษัทในตลาดทุนไม่ว่าที่ไหนนะครับ ราคามักจะไปตามกำไรของหุ้นนะฮะถ้าเกิดเราคาดการณ์กำไรได้ความหมายก็คือเราสามารถคาดการณ์ราคาหุ้นได้
อืม
นะฮะและเนี่ยก็เป็นวิธีที่ผมคิดว่า VI ใช้ในการลงทุนนะฮะเราคาดการณ์ราคาหุ้น ผ่าน การคาดการณ์กำไรซึ่งมาจากพื้นฐานของกิจการ
ค่ะ
นะแค่นั้นเอง
อืมนะคะอันนี้คือการทำการบ้านใช่ไหมคะอย่างหนักหน่วงใช่ไหมคะพี่โจ
นะครับ มันก็แน่นอนนะครับผมบอกเลยได้เลยนะครับว่าตลาดหุ้นนี่มันน่ากลัวนะครับถ้าเราไม่มีความรู้อะไรเลยนะครับแต่ถ้าเรามีความรู้มันก็ยังน่ากลัว เพราะว่ามันมีเรื่อง emotional นะครับมันมีเรื่องอารมณ์นะฮะ
ค่ะ
บางครั้งเนี่ยผมบอกว่าตลาดหุ้นเนี่ยเป็น เหมือนตลาดที่เขาค้าขายอารมณ์นะฮะ
ค่ะ
อารมณ์ระหว่างความโลภกับความกลัว นะฮะคนที่ซื้อหุ้นเนี่ยก็ผลักดันด้วยความโลภนะฮะคนที่ขายหุ้นก็ผลักดันด้วยความกลัวแล้วเรามาเทรดกัน นะผมว่าเราเนี่ยเราถึงต้องยึดที่ปัจจัยพื้นฐานของบริษัทเพื่อไม่ให้เรามีอารมณ์โลภอารมณ์กลัวเหล่านี้
ค่ะ มาถึงตรงนี้แล้วก็อยากทราบเลยค่ะว่า แล้วแบบนี้เนี่ยกลุ่มไหน ถ้าเป็นตัวหุ้นไม่ได้นะคะกลุ่มไหนที่ในปีหน้า
ครับ
ผลประกอบการทุกอย่างนะในสายตาของพี่โจเนี่ยบอกว่าเยี่ยมหรือว่าดี มีอนาคตไปต่อ5ปี10ปีมีไหมคะ
แน่นอนมันก็ต้องมีนะครับ อันแรกนะครับที่ผมคิดว่าแน่นอนนะครับก็คือหุ้นที่เป็นวัฏจักร นะครับ เพราะว่าผลประกอบการของหุ้นวัฏจักรในปีนี้เนี่ยแย่มากนะครับดังนั้นปีหน้าเนี่ยถ้า
ค่ะ
ผ่านจากวิกฤตโควิดเนี่ย demand supply เนี่ยมันจะเริ่ม เขาเรียกว่าพอดีกันนะครับหรือว่า demand อาจจะมากกว่า supply เนี่ย ราคาสินค้าโภคภัณฑ์ทั้งหลายเนี่ยก็จะขึ้นไปนะครับและกำไรของบริษัทเหล่านี้ก็จะดีขึ้นนะครับแต่ปัญหาก็คือราคาของหุ้นวัฏจักรหลายตัวในตลาดหุ้นไทยเนี่ยนะฮะมันก็ขึ้นไปรอรับแล้วนะครับ
ค่ะ
บางตัวเนี่ยสูงกว่าวิกฤตโควิดด้วยซ้ำนะก็ไม่น่าเชื่อนะครับดังนั้นนะครับผมคิดว่ากลุ่มที่น่าจะยังพอลงทุนได้นะครับก็คือหุ้นกลุ่มที่เติบโต
ค่ะ
นะครับ ที่มีความสามารถในการแข่งขันนะครับซึ่งหุ้นเหล่านี้เนี่ยมันก็กระจาย อยู่ใน หลาย sector นะครับ เท่าที่ผมดูเนี่ยกลุ่ม food ก็มีนะครับกลุ่มค้าปลีกนะครับ
ค่ะ
กลุ่มที่ปล่อยสินเชื่ออย่างพวกจำนำทะเบียนอย่างเงี้ยมันก็มีหุ้นที่ growth นะครับนะฮะผมว่ากลุ่มเหล่านี้ก็ถ้าราคามันไม่ over มาก PE ไม่สูงมากเนี่ยผมคิดว่าก็น่าสนใจนะครับ
ค่ะนะคะ คำว่า PE ไม่สูงในใจของพี่โจเนี่ย PE ต้องประมาณสักเท่าไหร่คะ
คือเอาคร่าวๆนะถ้า ถ้าเกิน30เนี่ยผมว่า ก็สูงไปนิดแล้ว
อืม
นะฮะ
ก็คือ PE ไม่เกิน30นะคะ
อะไรประมาณนั้นครับ
ค่ะนะคะทำไมกลุ่มที่พี่โจพูดมาเนี่ยถึงมีเสน่ห์ในสายตาพี่โจอะค่ะ
คือโดยมากเขาเนี่ย มีเขาเรียกว่ามีความสามารถในการแข่งขันที่ดีพอสมควรนะครับ
ค่ะ
ทำให้เขาสามารถเติบโตได้นะครับถ้าบริษัทที่ไม่มีความสามารถในการแข่งขันเนี่ยเขาจะโตไม่ได้ ถูกต้องไหมฮะ
ค่ะ
และบริษัทเหล่านี้ถ้าเรามองย้อนหลังไปเนี่ยเขาก็เติบโตมาได้ ก็ทุกปีอะนะฮะมากบ้างน้อยบ้างนะฮะดังนั้นผมว่า โดยพื้นฐานของเขาก็ดีระดับหนึ่งนะครับและยิ่งถ้าเกิดวิกฤตโควิดเนี่ยทำให้ PE ของเขาอ่ะที่เคยสูงมากๆเนี่ยสูงเว่อร์เนี่ยลงมาในระดับที่สมเหตุสมผลเนี่ยผมคิดว่าก็มันก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าในสภาวะปกติเนี่ย
ค่ะ
เมื่อ 4-5 ปีที่แล้วเนี่ยหุ้นกลุ่มนี้เนี่ย โอ้โห perform ดีมากๆนะครับเพราะว่าเขามีการเติบโตที่ดีนะและผมเชื่อว่า อนาคตนะครับหลายตัวก็น่าจะยังดีเหมือนเดิมนะครับ
อืมนะคะแล้วกลุ่มไหนที่ ปีหน้าเนี่ยไม่ไหวแน่ๆมีไหมคะพี่โจ
นี่ครับ <laughs> ก็
<laughs> ค่ะ
อย่างที่ผมเกริ่นไปเมื่อกี้นะครับกลุ่มที่เรารู้สึกว่าราคามันผิดปกติไปมากๆอย่างเงี้ยผมว่ากลุ่มนี้อันตรายมากๆนะ
ค่ะ
อันแรกเลยก็คือต้องหลีกเลี่ยงกลุ่มนี้นะครับ
อืม ก็คือ
อันที่สองก็กลุ่มที่สองที่ผม
ค่ะ
บอกว่าต้องระวังมากๆเนี่ยก็คือ กลุ่มที่ขึ้นมาเพราะว่าวิกฤตโควิด
อืม
ก็คือกลุ่มที่ขึ้นในปีนี้
ค่ะ
ขึ้นเยอะๆเพราะว่าวิกฤตโควิด ตัวเขาเองอ่ะได้รับประโยชน์จากวิกฤตโควิดไอ้กลุ่มเนี้ย หลังจากโควิดเริ่มทุเลาหายไปเนี่ยกลุ่มเนี้ยผมคิดว่าต้องระวัง นะฮะที่ผมเตือนเนี่ยเพราะว่าผมก็เจ็บมาเยอะนะฮะเราไปซื้อหุ้นที่แบบเราคิดว่ามันดีถาวรนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันดีชั่วคราว
ค่ะ
นะ พอเราไปซื้อเนี่ยนั่นคือ กำไรของเขาไฮ ราคาหุ้นก็ไฮนะครับพอเราซื้อปุ๊บเนี่ย กำไรเขาเนี่ยก็ลดลงนะครับเพราะว่ามันดีเกินจริงผิดปกตินะครับ พอกำไรลดลงราคาก็เหมือนกันนะครับ กลุ่มนี้มันเป็นกลุ่มที่โอ้โหผมว่าน่ากลัวนะครับต้องระวังมากๆนะฮะสองกลุ่มนี้ครับ
ค่ะ สองกลุ่มนี้คือตัวหลักใหญ่ใจความสำคัญเลยใช่ไหมคะที่ต้องระวังนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
พี่โจ ในส่วนของกลุ่มแบงก์หรือว่ากลุ่มอสังหาริมทรัพย์นี้พี่โจมีมุมมองยังไงบ้างคะ
จริงๆกลุ่มแบงค์เนี่ยผมคิดว่า ส่วนใหญ่นะครับก็ ราคาเนี่ยเขาต่ำกว่าบุ๊ก นะครับ มีบางตัวตัวเล็กๆที่อาจจะพอๆกับบุ๊กหรือว่ามากกว่าบุ๊กนิดหน่อยนะครับ กลุ่มแบงค์เนี่ยแน่นอนนะครับเขาเรียกว่าเป็นกระโถนของระบบเศรษฐกิจ นะครับก็คือ ถ้าเกิดเศรษฐกิจมันแย่เนี่ย สุดท้ายเนี่ยทุกอย่างก็จะไปสะท้อนที่แบงค์นะครับสินเชื่ออาจจะลดลงหรือว่า NPL มากขึ้นนะครับ แต่ผ่านปีนี้ไปเนี่ยผมคิดว่า แบงค์เนี่ยก็ เขาอาจจะไม่ได้กลับมาแบบโอ้ยแบบดีมากๆชัดเจนนะครับแต่คิดว่าอย่างน้อยเนี่ยไม่น่าจะแย่กว่าปีนี้นะครับแล้วแบงค์บางแบงค์เนี่ยก็การปล่อยสินเชื่อของเขาก็เพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ NPL เนี่ยเราก็ต้องจับตาดูนะครับแต่ผมเชื่อว่านะครับก็ น่าจะบริหารจัดการได้นะครับหลายแบงก์ก็มีเงินปันผลที่ผมคิดว่าดึงดูดใจนะ หุ้นกลุ่มเหล่านี้ แบงก์เหล่านี้ก็น่าสนใจนะครับ
อืม
ส่วนกลุ่มอสังหาเนี่ยก็ผมคิดว่า
ค่ะ
เขา enjoy วัฏจักรที่เป็นขาขึ้นมาผมว่าร่วมๆ10 ปี นะครับซึ่งผมไม่คิดว่านะครับว่าวัฏจักรเนี่ยมันจะยืดยาวอีก ไปอีกนะฮะเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยถามว่า ก็มี supply ที่ ยังขายไม่ออกเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับคอนโดนะครับ ทุกวันนี้ทุกคนก็ไปทำบ้านเดี่ยวนะครับพอเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวบ้านเดี่ยวก็ล้นตลาดนะฮะแล้วถามว่ากำลังซื้อของคนเนี่ย มันก็ลดลงนะครับ หลายคนเนี่ยผมเชื่อว่าเขาก็ซื้อไปแล้ว นะฮะแล้วเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ย บ้านเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่ เป็นเขาเรียกว่าเป็นรายจ่ายที่ใหญ่ที่สุดของมนุษย์ทั่วๆไปนะดังนั้นพอเศรษฐกิจไม่ดีอ่ะเขา จะไม่กล้าที่จะไปก่อหนี้ก้อนใหญ่ นะอาจจะเช่าบ้านไปก่อนเช่าคอนโดไปก่อนนะดังนั้นผมคิดว่ากลุ่มนี้เนี่ย ผมคิดว่า แย่ลงหรือเปล่าเนี่ยผมไม่แน่ใจนะแต่คิดว่าคงไม่ดีขึ้นชัดเจนครับ
อืมนะคะ และอย่างมีคำถามนะคะอย่างคุณสมศักดิ์ถามกลุ่มโรงไฟฟ้านี่มีโอกาสไปได้ดีไหมครับในปีฉลู
คือกลุ่มโรงไฟฟ้านี่ก็ ผมคิดว่า ปีนี้เขาทำได้ค่อนข้าง อาจจะทรงๆนะครับในขณะที่ปีก่อนหน้านั้นน่ะเขาดีมากๆนะครับถ้ามองไปปี64เนี่ยผมว่าแน่นอนเราก็ต้องเลือกเป็นตัวๆนะครับเพราะว่าบางตัวเนี่ยผมว่าราคามันก็สมเหตุสมผลนะครับ โรงไฟฟ้าใหญ่ๆบางตัวปีนี้ลงมา 40% อย่างเงี้ยก็น่าสนใจนะก็ต้องลองดูนะลองเข้าไปศึกษาดูว่าชอบหรือเปล่านะฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าบางตัวที่โอ้โห มันยัง PE ค้างฟ้านะครับ 6-70 อย่างเงี้ยผมว่ามันก็สูงไปหน่อยนะก็สูงไปหน่อยนะฮะ
อืม ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยโอ้โหโรงไฟฟ้าเนี่ยบางตัวเนี่ย market cap เนี่ยติด1 ใน 10เนี่ยผมว่ามันก็ดูแปลกๆไปนิดนึงเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าโดยธรรมชาติของโรงไฟฟ้าเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ใช่หุ้น growth มากมายนะครับเพราะว่าโรงไฟฟ้าส่วนใหญ่มันต้องใช้ทุนค่อนข้างเยอะ นะครับ ซึ่งทุนเหล่านี้แม้บางทีมันไม่ใช่ว่า โอ้เราจะมีทุนมาตลอดนะครับแต่ในสภาวะที่ดอกเบี้ยตกต่ำเนี่ยผมเห็นโรงไฟฟ้าบางโรงเนี่ยโอ้เขากู้อุตลุดเลยนะกู้เงินมาค่อนข้างเยอะซึ่งอย่างเงี้ยผมคิดว่า
ค่ะ
มันอันตรายนะครับเขา leverage ค่อนข้างสูงนะครับ DE ปาเข้าไป 3-4 เท่าเนี่ยผมว่ามันสูงไปนิดละฮะ
อืม
มันสูงไปนิดแล้วครับ
ค่ะ จริงๆแล้วถ้าพูดถึงโรงไฟฟ้าเนี่ยเราควร เลือกโรงไฟฟ้าพลังงานทางเลือกหรือว่าโรงไฟฟ้าโดยตรงหรือยังไงเดียค่ะพี่โจ
จริงๆโรงไฟฟ้านะครับเป็นหุ้นที่ เราคิดว่ามันปลอดภัยนะแต่จริงๆเนี่ยผมไม่เชื่ออย่างนั้นเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไปดูรายละเอียดแต่ละตัวเนี่ยแทบไม่เหมือนกันเลย
อืม <chuckles> ค่ะ
นะฮะแทบไม่เหมือนกันเลยโดยเฉพาะนะครับโรงไฟฟ้าที่อันตรายที่สุดนะครับก็คือโรงไฟฟ้าที่ รายได้ส่วนใหญ่มาจาก adder นะฮะ
อืม
อย่างที่เราทราบนะฮะอย่างคนที่ศึกษาเนี่ยจะทราบว่าเฮ้ย adder เนี่ย มันเป็นแค่กำไรชั่วคราว นะครับพอมันหมด adder เนี่ยโอ้โหบางตัวเนี่ยผมว่า จากกำไรหลายพันเนี่ยอาจจะเหลือหลักร้อย นะซึ่งผมคิดว่าน่ากลัวนะครับถ้าเกิดเรามองย้อนหลัง เราซื้อหุ้นกลุ่มนี้โดยมองย้อนหลังดูกำไรในอดีตเนี่ยผมว่าน่ากลัวมากนะครับเพราะว่าพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยพอ adder หมดเนี่ยมันเหมือนไต่ขึ้นไต่ขึ้นแล้วเดินตกเหวเลย
ค่ะ
นะกำไรเขาจะตกเหวเลยแล้วราคาหุ้นล่ะครับ
อืม
นะถึงแม้ว่าหลายบริษัทเนี่ยเขาก็รู้ตัวนะครับเขาก็ไปลงทุนในโปรเจกต์ใหม่ๆจำนวนเมกะวัตต์ที่เท่าๆกับของเดิมหรือว่ามากกว่าเดิมแต่คุณจิมครับ กำไรมันไม่เท่ากัน
อืม
นะฮะโปรเจกต์ในอดีตเนี่ยโอ้โหกำไรแบบ สมมุติว่าเมกะวัตต์หนึ่ง10 ล้าน นะครับแต่โปรเจกต์ใหม่ๆเนี่ยเมกะวัตต์หนึ่งเนี่ย กำไร2 ล้าน
โหหายไปเยอะเลยนะ
มันต่างกัน 5-6 เท่าตัวนะครับ
ค่ะ
เนี่ยผมคิดว่าต้องระวังโดยเฉพาะโรงไฟฟ้าที่มี adder นะครับหรือว่าโรงไฟฟ้า IPP ก็ตามที่มีสัญญาซื้อขายไฟที่กำลังอยู่ในช่วงขาลง นะฮะก็มีหุ้นบางตัวนะครับที่หุ้นโรงไฟฟ้าบางตัวที่เขา รายได้หลักเขามาจาก IPP ซึ่งกำลังอยู่ในช่วงขาลง นะครับกำไรอยู่ในช่วงขาลงอย่างเงี้ยต้องระวัง
ค่ะ
เห็นไหมครับผมบอกแล้วว่ากลุ่มโรงไฟฟ้านี่โอ้โหแต่ละตัวนี่มันไม่เหมือนกันเลยนะเราก็ต้องไปดูรายละเอียดนะครับ
จริง ค่ะ โรงไฟฟ้าที่ใครบอกว่าปลอดภัยนะพักพอร์ตได้ไม่ใช่แล้วนะคะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
อาจจะเป็นระเบิดเวลาก็ได้นะคะตรงนี้
ใช่ครับ ยกเว้นโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่นะครับที่เขามีการ diversify ค่อนข้างดีนะครับกำไรเข้ามาจากหลากหลายโปรเจกต์ไม่ผูกติด กับโครงการหลักโครงการใดโครงการหนึ่งนะครับอย่างเงี้ยแล้ว PE ไม่สูงเนี่ยผมคิดว่าใช้ได้ นะฮะ
ค่ะ
ครับ
นะคะหลายท่านถามเข้ามาค่ะพี่โจคุณสถาพรถามว่าแล้วกลุ่มออโต้ล่ะครับมีโอกาสจะดีไหมครับ
คือ ออโต้นะครับในระยะสั้นๆเนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะฟื้นกลับมาจากขอนวิกฤตได้นะครับแต่ผมอ่าน research อันนึงนะครับของแบงก์อันนึงนะครับเขาบอกว่า ยอดขายรถเมืองไทยเนี่ยรถยนต์เนี่ยได้ผ่านจุดพีคไปแล้ว นะครับ และจะค่อยๆลดลงลดลงเรื่อยๆ10 ปีข้างหน้า
โอ้โห
นะครับเหตุผลที่เขาอ้างเนี่ย น่าจะเป็นเรื่องโครงสร้างประชากรอะไรเงี้ยฮะ ซึ่งผมคิดว่ามีเหตุมีผล นะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยผมว่าจุดที่ดีที่สุดของอุตสาหกรรมยานยนต์ประเทศเราเนี่ยน่าจะผ่านไปแล้ว นะครับนี่ไม่นับผลรวมจาก
ค่ะ
รถไฟฟ้า นะครับ
อืม
ซึ่งกระแสรถไฟฟ้าเนี่ยผมเชื่อว่ามันมาแน่นอน
ค่ะ
ช้าหรือเร็วแค่นั้นเอง นะครับ
อันนี้ก็
บริษัทยานยนต์นะครับที่เขาเกี่ยวข้องกับการผลิตชิ้นส่วนเครื่องยนต์เครื่องสันดาปอะไรเงี้ยซึ่งเขาจะได้รับผลกระทบค่อนข้างเยอะจากรถ
ค่ะ
EV นะฮะ ถ้าเกิดนักลงทุนเนี่ยวิตกกับปัจจัยเหล่านี้เนี่ย หุ้นยานยนต์เนี่ย เหล่านี้จะไม่สามารถที่จะ perform ได้ดีนะครับเพราะว่านักลงทุนเขาวิตกว่าจะมี EV มาเนี่ยไม่มีใครกล้าซื้อหรอกครับ
อืม
นะถ้าไม่มีใครกล้าซื้อเนี่ยมันก็เหมือนธุรกิจอสังหาตอนนี้ที่โอ้โห PE ต่ำมากๆเลยแต่ก็ไม่มีคนซื้อ
ค่ะ
นะฮะ
อืม ค่ะ
มันเหมือนอุตสาหกรรมมีระเบิดเวลาอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยมีระเบิดเวลาอยู่นะฮะ
อืม
ระเบิดเวลาอันนี้ก็คือกระแสรถยนต์ EV
ค่ะ
นะครับ
อันนี้จะทำให้ น่ากังวล อยู่ไม่ใช่น้อยเลยนะคะแบบนี้แต่ว่า
ครับ ครับ ครับ
พี่จอค่ะอย่างถ้าสมมติ กระแสรถ EV มาเนี่ยไอตัวที่ผลิตชิ้นส่วน พวกเนี้ยมันยังรอดไหมคะ
ครับ
ถ้าพูดถึงกลุ่ม
บางรายรอดครับ
อ่ะ
นะฮะบางรายเนี่ยก็ได้รับผลกระทบค่อนข้างน้อยนะครับ บางบริษัทเนี่ย อาจจะกระทบแค่ เท่าไหร่อ่ะ 5% 10% บางบริษัทอาจจะไม่กระทบอย่างเช่นนะครับอย่างยางรถยนต์อย่างเงี้ย
ค่ะ
ไม่กระทบเลย
<laughs> อ๋อต้องใช้นะคะ
นะครับ เชสซีอะไรเงี้ยผมว่าก็ไม่กระทบมากนะครับตัว body ตัวอะไรเงี้ย แต่ที่เกี่ยวข้องกับ เครื่องยนต์สันดาปอะไรเงี้ยระบบระบายความร้อนอะไรเงี้ย ผมว่าอันเนี้ยกระทบเยอะ นะครับ
ค่ะ
ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ การกระทบจริงๆอ่ะมันอาจจะมาไม่เร็วนะครับช้านะครับแต่ใจของนักลงทุนเนี่ยวิตกไปแล้วไงครับ
อืมค่ะ
วิตกล่วงหน้าไปแล้วดังนั้นน่ะโอกาสที่ราคาหุ้นพวกนี้จะ perform ดีๆมากๆระยะยาวเนี่ยผมว่าคิดว่าน่าจะยาก
อืม นะคะ หลายท่าน แต่หลายท่านก็ถามมานะคะอย่างคุณรณภพถามว่ากลุ่มโรงพยาบาลที่มี PE สูงระยะยาวเนี่ยถ้าถือจะดีไหมครับ
จริงๆเนี่ยกลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยเป็นกลุ่ม PE สูงมาค่อนข้างนานแล้วนะฮะ และเป็นกลุ่มที่โอ้ลงทุนมา 20 ปีเนี่ยผมแทบไม่เคยซื้อกลุ่มนี้เลยนะ
โอ้โห
ก็ผมรู้สึกว่าPE มันก็สูงนะ
ทำไมคะพี่โช
ผม คือ มันก็มีเหตุมีผลของมันนะครับอันนี้ก็ยอมรับนะครับว่าณวันนี้เนี่ยเราเข้าสู่ aging society ก็คือสังคม
ค่ะ ผู้สูงอายุ
ที่มีคนแก่เยอะ นะฮะดังนั้นเนี่ยคนแก่เหล่านี้ต้องใช้ บริการโรงพยาบาลอย่างแน่นอน นะอันนี้ผมเห็นด้วย นะครับ
ค่ะ
เพียงแต่ว่า เขาเรียกว่า demand เนี่ยเยอะแน่นอนนะฮะแต่ supply มันก็เพิ่มขึ้นนะครับทุกโรงก็ พยายามที่จะขยายโรงพยาบาลมีโรงพยาบาลใหม่ๆนะครับ แต่มันมีคอขวดอยู่นิดนึงตรงที่ว่าบุคลากรของเราเนี่ยแพทย์ พยาบาล
ค่ะ
กลุ่มนี้ มันขยายได้น้อยมากนะครับ แต่ดีมานด์มันเพิ่มขึ้นเนี่ยสุดท้ายทำไงครับ ไอ้กลุ่มค่าแรงของคนเหล่านี้ เงินเดือนแพทย์พยาบาลเนี่ยก็ สูงขึ้นมากนะครับพอสูงขึ้นมากเนี่ยต้นทุนของโรงพยาบาลเหล่านี้
ค่ะ
มันก็เพิ่มขึ้นด้วยกำไรแทนที่มันจะเพิ่มตามรายได้เนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นไม่มากนะดังนั้นผมคิดว่า ถ้าเราไม่เจอหุ้นที่มันโรงพยาบาลที่มันPE สมเหตุสมผลเนี่ยผมคิดว่า ก็อย่าเสี่ยงดีกว่านะครับแต่เท่าที่ผมสังเกตเนี่ยโรงพยาบาลบางโรงเนี่ย โรงเล็กๆนะครับ PE เขาก็สมเหตุสมผลหน่อยนะครับ ประมาณ20เท่าต้นๆ
ค่ะ
นะ มีอยู่ 5-6 โรงนะครับ เราอาจจะต้องไปศึกษาว่าเอ๊ะเขาเนี่ย มีเขาเรียกว่ามีความสามารถในการแข่งขันไหมนะแนวโน้มกำไรจะโตขึ้นไหมนะฮะหรือว่าจะคงที่ไปอย่างนี้นะครับเพราะว่าจริงๆมันก็ซับซ้อนพอสมควรนะครับ ธุรกิจ บางโรงเนี่ยมีลูกค้าเงินสดอย่างเดียวนะครับบางโรงเนี่ยมีคนไข้ประกันสังคมบางโรงก็มีอะไรอ่ะ 30 บาทนะครับมันก็จะ
อืมค่ะ
การคิดรายได้อะไรมันก็จะซับซ้อนหน่อย
อืม
นะครับมันก็ไม่ง่ายเหมือนกันนะครับ
ค่ะเออ ดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของทุกๆท่านที่จะต้องทำการบ้านเพิ่มเติมนะคะแล้วก็พี่โจได้บอก ไกด์เทคนิคในการเข้าไปดูแล้วนะคะว่าแต่ละรูปแบบเนี่ยมันควรไปดูอะไรบ้างนะคะในแบบ VI
ครับ